สี่สิบวิ
พี่เจ
มาสร้างตำนานไปด้วยกันเร็วๆค่ะทุกคน
พี่เจ ป๊าจะขายของได้เก้าเก้าแสนหกแล้ว
โอ๊ยเร็ว โอ้ลุก
ป๊าจะขายของได้ล้านหนึ่งพี่เจ
เก้า เร็วเร็ว
พี่เจป๊าจะขายของได้ล้านหนึ่ง
ใกล้แล้ว
เร็วพี่เจบอกพี่
เก้าแสนเจ็ดเก้าแสนเจ็ด
ใกล้แล้ว
พี่กดเยอะๆพี่พี่ป๊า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 น้ำตาจะไหลแล้ว
พี่เจป๊าจะขายของได้ล้านหนึ่งจริงเหรอไม่ถึงสี่ชั่วโมง
เร็วเร็วเร็วกดแล้วเนี่ย
เร็วเร็ว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เร็วพี่พี่กดเยอะ
ไม่ถึงสี่ชั่วโมงพ่อพ่อสามชั่วโมงเท่า
เฮ้ย
ๆใช่น้อง
ไหร่
สามชั่วโมงสี่สิบแปดนาที
ตัวเอง
สามชั่วโมงสี่สิบแปดค่ะสามชั่วโมงห้าสิบ
สามชั่วโมงสี่สิบแปด อีกสามหมื่นทุกคน
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
แล้วอีกกี่นาที
อีกสามหมื่น
กี่นาที
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้
อีกสามหมื่
อีก
น
ว
อีกหกนาที
อ้ายไม่
นาที
หกนาที
ถึงสี่ชั่วโมงพ่อ
เจ๊เร็วหกจิ้มจิ้ม
ร้านจะแตก
ป๊าทำได้
จิ้มแล้วจิ้มจิ้ม
แล้วเร็วๆ
ร้านจะ
แปดแล้ว
ค่ะสอง
แตก
แปดแล้ว
คนแล้วขอเดอเยอะๆ
โอ้ยอีกสองหมื่น
จิ้ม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 
หลอดละร้อยทุกคนช่วยกันหมื่นสี่พันคนดู
พี่เจเตรียมตัว
เร็วเร็วเร็วเจ็ด
ร้านแตกเป็นครั้งแรกร้านแตกเป็นครั้งแรกครับทุกคน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อีกห้านาทีห้าสิบวิ
เอ้ย
อ้าว
เอ้
เร็วเร็วเร็ว
ยเอ้ยเอ้ย
แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่เจป๊า
เร็ว
เร็ว
จะขายของได้ล้านหนึ่ง
สิบ
เร็วเดี๋ยวเจ๊
ป๊าจะขายของได้ล้านหนึ่ง
หนึ่ง
เร็วเร็วเร็วพี่เจอึ้ง
สอง สามเจ๊เร็ว
สิบเก้า
และ แปด
แปด เร็วแปด
ทุกคนทุกคน
อีก
เจ็ด
เอ้ยใกล้แล้ว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยพี่เจ
หก ห้า สี่
ป๊าจะ
สาม
สาม
ขายของได้ล้านหนึ่ง
สอง
สอง
จะล้านหนึ่งแล้วเก้าแสนเก้า
เก้าเก้าเก้า
หนึ่ง
เก้าแสนเก้า
เก้า
หนึ่งห้า
ได้เย้
เก้าแสนเก้าและ
ได้แล้วเจ๊
และและ
แล้วแล้ว
ล้าน
แล้ว
เย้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 
สามสามชั่วโมงกี่นาที
ล้านแตกล้านแตก
สามชั่วโมงสี่สิบเก้านาที
สามชั่วโมงสี่สิบเก้าพอ
ล้านแตก
ป๊าป๊าทำได้เจ๊ป๊าป๊าเยี่ยมเลยเร็วยกมือให้ป๊าป๊าเร็วยกมือยกมือ
ป๊าป๊าเยี่ยมเลย
ป๊าเยี่ยม
ที่สุดเลย
นี่
ล้านแตก
ยิ้มหวานเลย
พอพอทำได้
ใช่